パワーだけは誰にも負けない。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกมกัปตันซึบาสะ Dream Team นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับ เราจะมาพูดคุยถึงทีมฮอลแลนด์นะฮะ และ การกลายพันธุ์ของ ไอ ดี รองนะครับ ไอ ดี ที่สองของผมนะครับ ที่เคยเปิดตัวไปเมื่อหลายวันก่อนนะฮะ ไอ ดี ไก่ดีบัฟนั่นเองครับ ก็ เอา <laughs> อยากเล่น total football มากๆ แต่ว่ายุคนี้นะครับมันเป็นยุคบวกสี่นะครับ จะกดอะไรเนี่ยดรีมบอลอย่างเดียวมันไม่พอนะฮะ คือไอ้ทีมหลักของผมเนี่ยถ้าถามว่าผมทำได้ไหม คือหลังจากกดหาพี่เกิร์ดไปเนี่ย ผมเหลือดรีมบอลถึงหกพันเลยนะ แล้วก็ได้พี่เกิร์ดซ้ำมาสามตัว ก็ใช้ฮิเดะสองอันไปอัพพี่เกิร์ดนั่นแหละ แล้วก็ไปเก็บของแล้วอะไรมาอีกก็เหลือฮิเดะกลับมาเหลือสิบเจ็ด สิบแปดเท่าเดิม ปัญหาก็คือดรีมบอลน่ะหกพันเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ แต่ปัญหาก็คือฮิเดะทาโมสึเนี่ย มันจะไม่พอ คือถ้าจะให้ประหยัดก็ต้องวนหลายรอบ ซึ่ง ไอ ดี หลักก็ไม่ควรทำแบบนั้นป่ะ เผื่อแบบดีมเฟสมันออกเป็นวากามามาทำไง น่ากดกว่าเดิมอีกใช่ไหม ก็เลย เออแล้วแรกก็จะไปหา ไอ ดี ทำขำๆนะฮะ ตอนนั้น ไอ ดี ไอ ดี รอยังส่งฟาร์มอยู่นะฮะ ไอ ดี ทำขำๆนะฮะ ฮอลแลนด์หน่อยเว้ย แต่หาไปก็ไม่เข้าแก๊ปแล้วก็ เรียกได้ว่าไม่ค่อยถูกไม่ค่อยถูกใจอ่ะ คือแค่สอง ไอ ดี ผมก็เล่นไม่ไหวแล้วป่ะ ไอ ดี หลักกับไก่ดีบัฟก็สองอันก็จะไม่ไหวละ ก็เลยหลังจากฟาร์มเสร็จนะฮะ ก็มาเช็คตัวสักหน่อย ถ้ามันมีตัวละครที่น่าสนใจพอจะทำฮอลแลนด์ได้ ผมก็จะทำไฮบริดฮอลแลนด์ไปเลย ก็คือบวกลบไปกลับไปเลยเนาะไฮบริดสายผสม เพราะว่าซึบาสะกล่องที่ผมจะมาคุยท้ายคลิปวันนี้มันก็ยังมีพิษสงอยู่นะ มีพิษสงอยู่ แล้วสิ่งที่ผมเจอนะฮะก็คือแบบนี้ครับ โอ้โหท่าชิ่งว่ะ เฮ้ยท่าชิ่งว่ะฮะท่าชิ่งมายังไง คือกูเปิด เอ เอส อาร์ ออกเกลือนี่ใช่ไหม ออกมาท่าชิ่งสองตัว เพราะฉะนั้นครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เรียบร้อยครับ ไม่ต้องสืบ รอแล้วฮะ บวกสี่สองตัวนะฮะ เซตท่าไปเรียบร้อย <laughs> ไฮบริดนะครับ ไก่ debuff นะฮะ และเราว่าผมลองปรับมากมายครับ ผมไม่สามารถใส่ซึบาสะได้จริงๆ คือตัวบุกอะผมต้องเลือกระหว่างซึบาสะกับซีดานนะฮะ ถ้าผมเลือกซึบาสะนะฮะ มันก็ มันก็ทำให้อ้อยชิงได้ครับ แต่ถ้าผมเลือกซีดาน มันก็จะ โอ พี มากตัวซีดานตัวเนี้ย และอีกอย่างคือมันเป็น ผมจะทำ buff ขับสโมสรสีฟ้านะฮะ ถ้าใส่ซึบาสะไปมันก็ไม่สะดวกเท่าไหร่คือมันติดอะไรหลายๆอย่างนะครับ แล้วผมก็ไปเหลือบเห็นท่าอ้อยยิงไกลเออกูยิงไกลเอาก็ได้นี่หว่าเดี๋ยวผมจะจัดทีมให้ดูนะครับว่ายังไงนะครับสำหรับการจับจัดทีมไก่ debuff นะครับตอนนี้กลายพันธุ์กลายเป็นไก่ไฮบริดไปแล้วนะครับไฮบริดก็คือบวกสักสามสิบกว่าลบยี่สิบกว่าอย่างเงี้ยเออคือมีบวกลบแต่ไม่ใช่สุดทางนะฮะ โอเคครับก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องทุกอย่างนะฮะแต่คือเกิดมาขนาดนี้ก็รู้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยเอ่อ ไอ ดี เนเธอร์แลนด์ภาคสองมาไอตัวเก่าเนี่ยเดี๋ยว ไอ ดี ไก่ debuff เนี่ยกดกันกระจุยแน่นอนฮะสนุกสนานแน่นอน ไอ ดี รองไม่คิดเยอะ แต่ก็ อยากเล่นอ่ะ total football อ่ะบางคนไม่มีท่าเนาะ มาครับก่อนที่จะเริ่มทุกอย่างนะฮะ เอ่อก็สปอนเซอร์นะฮะหากใครต้องการเติมตังค์นะครับอย่าลืมครับร้าน The Hunt Shop Game Mobile ครับรับบริการเติมเกม Captain Tsubasa Dream Team และเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะร้านนี้นะครับเติมด้วยบัตร gift card นะครับราคาอาจจะมีขึ้นลงบ้างแต่ถูกกว่าเติมเองแน่นอนและนอกจากเติมดีมบอลนะฮะไอ้พวกแพ็คต่างๆในเกมนะครับเขาก็สามารถเติมลดราคาให้ได้นะครับติดต่อสอบถามไปได้เลยนะครับ ไลน์ คิว อาร์ Code ด้านหน้าเลยนะฮะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไว้ใจได้ครับร้านนี้นะฮะ ต่อมาครับหากใครต้องการฟาร์มเนื้อเรื่องนะฮะก็ว่องว่องไวอ่ะสามวันอ่ะผมลองมาแล้วสามวันจบ ไอไก่ debuff เนี่ยผมเนี่ยสามวันเท่านั้นแหละ เนื้อเรื่องครับสามร้อยห้าสิบบาทครับสามวันจบนะฮะอีเวนต์ครับสามร้อยบาทนะครับสองวันแรกได้เกือบทุกอย่างครับและ raid ครับสองร้อยบาทอีเวนต์คืออะไรอีเวนต์ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกวิ่งควายเก็บเหรียญเนาะ หากต้องการแลกของเนาะมันก็จะแลกได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ลองใช้บริการดูกันได้นะครับดำเนินการมากว่า หนึ่งพัน ไอ ดี นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แอดมินพานุ Facebook ช่องทางการติดต่อนะครับซ้ายบนเลยฮะซ้ายบนเป็นช่องทางการติดต่อนะครับ และสุดท้ายครับ ไอ ดี ดองบอลนะฮะเอ่อ ไอ ดี มันบอลมันเพิ่มประมาณ ร้อย สองร้อย อีกแล้วแหละ แต่ก็ราคายังเท่าเดิมนะครับอันนี้ผมขายเองนะครับไม่ใช่สปอนเซอร์ฮะ มา คือ คือเกรงใจฮิเดะผมบอกเลย พรุ่งนี้ผมจะเปิดไมโดแมไอดีหลักผมอยากเปิดมากนะแต่ แต่คือตู้มันอยู่นานอะ คือผมผมมีลางสังหรณ์ว่า ดิมเฟสอาจจะเป็นวากาก็ได้ เพราะรีวาลมันเสือกมาเป็นตัวกี้กี้เนาะตอนแรกผมผมเดาเป็นรีวาลนะ อาจจะเป็นวากาก็ได้เพราะฉะนั้นโดแมนผมพักไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเอาไอดีดีเล่นนะฮะสำหรับโดแมน คือเตะถ่วงไปก่อนแต่อยากได้แหละสำหรับไอดีหลักคือมันลงพอดีเป๊ะเลยสบายๆ โอเคเรามาดู ซึบาสะกล่องเนาะ ซึบาสะกล่องครับ หลังจากการปรับคราวที่แล้วไปนะฮะผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากมาย แต่มันปรับ คือคุณค่าของซึบาสะกล่องนะครับ ก็คือตัวกระจอก แต่แจกโล่นะฮะ โดนปรับไปมันเก่งขึ้นนะ มันเก่งขึ้นนะฮะ ผมบอกเลยว่ามันเก่งขึ้นกว่าตัวเก่า เอาไปใช้จริงได้เลย อาจจะไม่ได้ โอ พี มาก แต่ถ้าเกิดเจอกับทีม debuff เนี่ย มันอาจจะกลายเป็น key player เหมือนเดิมก็ได้ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าแจก buff ครอบคลุมทั้งทีมเหมือนมาก่อน ซึบาสะกองนะครับ stat อยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน นะฮะ ถือว่าไม่ได้ไม่ได้เกนะฮะ stamina เก้าร้อย ครับ โดยทุกๆอย่างของพลังมันเนี่ยจะเน้นไปที่การส่งบอลนะฮะ ส่งบอลครับ ส่วนเลี้ยงกับยิงเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ เรื่องเกมรับก็อยู่ระดับกลางๆนะฮะ จุดอ่อนของซึบาสะกล่องนะครับ ก็คือมันต้องใช้ท่า C นะครับ มันจะถึงจะบวกพลังจาก passive ครับ ซึ่งท่า C เนี่ย จากกุของท่าทั้งหมดเนี่ย มันไม่มีท่าดีๆเท่าไหร่นะฮะ เอ่อ ผมลองไปค้นดูละ ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ นี่นะฮะ ท่า C ครับ คือตัวนี้นะครับ เวลาใช้ท่า C นะครับ มันจะบวก force แรงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า สมมติผมสมมติง่ายๆคืออันนี้สมมติ สองร้อยสิบ ใช่ไหม มันก็จะพุ่งไปถึง ห้าร้อย กว่าเลย ห้าร้อย ต้นๆเลย ทำให้ตัวนี้ได้เป็น playmaker ที่ดีมากนะฮะ แน่นอนว่าถ้าคุณเจอ debuff pure นะฮะ ก็จะเป็นหนามยอกอกของ debuff pure อาจจะไม่ได้สุดลิ่มทิ่มประตู อาจจะไม่ได้แจกโล่ทั้งทีมเหมือนเมื่อก่อนนะ แบบ สี่สิบ บวก สี่สิบ เป็น แปดสิบ แต่ก็ยังเป็นหนามยอกอกอยู่ดี คิดดู force ห้าร้อย นะครับ พลังส่งถือว่าเยอะนะฮะ force ห้าร้อย อ่ะ แล้วพลังส่งก็ หมื่นเจ็ดพัน กว่านะ ถือว่าโอเคเลย โอเค มาดูความสามารถนะฮะ ความสามารถของซึบาสะกล่องนะครับ แป๊บนึงนะครับ ห้าทับยี่สิบสี่ ญี่ปุ่นนะฮะ ห้าทับยี่สิบสี่ ญี่ปุ่น ไม่ได้จำกัดสีนะฮะ ผมบอกเลย ก็คือญี่ปุ่นสีอะไรก็ได้ ยี่สิบห้าตัวครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ พลังท่าไม้ตาย C แรงบวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สมมติ สองร้อย กลายเป็น ห้าร้อย ประมาณนี้นะฮะ บวกตลอดเวลาด้วย แต่ต้องเป็นระดับ C เท่านั้นนะฮะ ก็เข้าแก๊ปกับ stamina นะฮะ ต่อมาครับ ถ้ามีผู้เล่นญี่ปุ่นนะครับ สองคนขึ้นไปนะครับ จะบวกพลัง สามเปอร์เซ็นต์ ครับ และเป็นสายโล่ครับ บวกสาม โล่ห้า มาตรฐานครับ ไปกับแปดเนาะ ตัวนี้ครับ มีผนึกท่าไม้ตายคู่ต่อสู้นะฮะ คือบล็อกท่าคู่ต่อสู้แน่นอนหนึ่งท่าจะทำให้ทำเกมได้ง่ายมากขึ้นนะครับ และจะเปิดบอลจากข้างสนามเป็นบอลลอยต่ำเสมอ รวมถึงเดาะบอลให้ตัวเองด้วย และตัวนี้ครับ มีทีเด็ดก็คือโล่นะฮะ แจกให้เพื่อนๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จริง แต่ตัวของมันเองก็กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม นั่นหมายความว่าถ้าคุณเป็น pure debuff นะฮะ อาจจะโดนซึบาสะกล่องยิงแตกก็ได้นะฮะ เนื่องจากมันไม่โดนลดนะฮะ มาดูพลังยิงดีกว่าครับ ผมไม่ได้คำนวณ force เพราะอะไร เอ่อ ขอพูดตรงๆเลยคือท่ายิง อย่างที่ผมเกริ่นเมื่อกี้ ท่ายิงมันไม่ค่อยมีนะ ไม่รู้คำนวณไปทำไมนะ ก็คือมันบวก force เนี่ยท่า C ไง ถ้าท่ายิงมันไม่มีเนี่ย ก็คำนวณไม่ได้ นี่นะก็มีที่คำนวณได้คือบอลเล่นะฮะ บอลเล่ก็คือเหมาะกับบอลลอยต่ำมาแหละ แต่พอหลังจากบวกไปมันก็ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ นะฮะ สี่ร้อยแปดสิบ ซึ่งมันสามารถคิดกับค่า S ได้ มาครับ สำหรับพารามิเตอร์พลังการยิงนะครับ อยู่ที่ประมาณแตะแตะหนึ่งแสนนะฮะ แตะแตะหนึ่งแสนครับ สำหรับท่ายิงพวกนี้นะฮะ คุณสามารถใช้ได้นะฮะ ถามว่าแรงไหม ไม่ได้แรงมากนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน คือยิงประมาณนี้ต้องแบบพีคๆก็แสนสามป่ะ อันนี้มันต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพียงแต่ว่าคุณอย่าลืมว่ามัน การการ debuff ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้พวก debuff pure นะฮะ ตอนนี้ในระดับสูงๆก็เจอไอ้ตัวนี้เข้าไปก็ไม่อยากจะคิดเหมือนกัน คือ มันลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวเองอ่ะ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็ตัวเองมีแค่สิบเจ็ดเงี้ย โอ้โห โดนลดไป ตัวนี้แม่งจะยิงไอ้พวก debuff pure แตกง่ายเหมือนกันนะ ก็มีคนลองให้ดูแล้วนะครับ ในตาม ต่างชาติเนาะ เพจต่างชาติ โดยรวมถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้ เนื่องจากมีค่าส่งที่สูง มีไอ้พวกบวกท่า C อย่างท่าส่งขึ้นไป ห้าร้อย ฟอร์สเงี้ย แถมมีบล็อกท่าหนึ่งท่าใช้การได้จริงเป็นตัวโล่ธรรมดาและบล็อกพลังให้ตัวเองด้วย ถือว่าโอเคครับ แม้จะไม่ broken เท่าเมื่อก่อนก็ตามนะฮะ โอเค จบไปแล้วนะฮะ โอเคครับ สำหรับต่อมาครับ ก็คือจัดทีมยังไงอ่ะ สมมุติว่ามีคนเพิ่งเริ่มเล่น ผมว่ามีคนหลายคนเริ่มเล่นนะฮะ ตั้งแต่ช่วง ดี ซี ที่ผ่านมา เพราะว่าหลายคนชอบเล่นช่วง ดี ซี เพราะ ดี ซี มันเกลือเนาะ คือถ้ากูไม่เกลือกูก็เล่นต่อ ถ้ากูแตกกูก็แตกไปเลย อะไรอย่างงี้ ก็มีคนเล่น ดี ซี ก็คือจะทำ debuff นั่นแหละ แล้วทีนี้ถ้าเกิดอยากเล่นฮอลแลนด์ด้วยทำยังไง อันดับแรกนะฮะ คุณอย่าลืมสิ่งนี้นะฮะ เอ่อ สองตัวนี้นะครับ เปิด เปิดตั๋วมาให้ได้ก็คือออกยากเหมือนกันแหละ ออกยาก พูดจริงออกยาก ไคเซอร์นะฮะ กับ โยวานนะฮะ สองตัวนี้ต้องมีท่าชิ่งนะฮะ total football นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทำ full ก็ได้ฮะ ไอดีหลักผมมีไคเซอร์ตัวเดียวนะ แต่ผมก็ไม่มีตัวอื่นมาลงอยู่ดี ไม่มีคิเดะให้มันนะถ้าเปิดเปิดได้ อ่ะทำยังไง เดี๋ยวดูผมจะจัดทีมให้ดูนะครับ สำหรับตัวละครที่ผมจะใช้นะฮะ จะเป็นตัวที่เพิ่งออกไป เอาเพิ่งตัวเก่าจากตั๋วเนาะ แล้วก็ตัวที่เพิ่งออกไปอย่างตู้เจลีกหรือตู้ เอ่อซีดานเนี่ย ตัวอื่นช่วงครบรอบเนี่ย บางคน จัดได้นะ แต่คือที่ผมทำให้ดูนี่คือ เอาเฉพาะ ไอ ดี เพิ่งเริ่มต้นใหม่หรือ ไอ ดี ที่เพิ่งเริ่มต้นเพราะไป ไอ ดี debuff นี่แหละ ช่วง ดี ซี ที่ผ่านมานี่แหละ จัดยังไง มาดูครับ อันดับแรกนะฮะ จัดบอลทีมก่อนครับ ผมใส่สาม debuff นะฮะ มิซากิ อ่า ใครไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ผมจะใช้ แต่ไม่รู้จะบวกสี่หรือเปล่า แต่ใช้ไปก่อนไง คือเราไม่มีตัวเนาะ มิซากิทาโร่ครับ แล้วก็น้องอ้อยนะ แน่นอนว่า ผมลองคำนวณด้วยทุกทางแล้วนะฮะ ทุกทางแล้วจริงๆ มันไม่สามารถใส่ซึบาสะลงไปได้ เนื่องจากว่ามิซากิกับอาโออินะฮะ ก็คือฮอลแลนด์อะ ถ้าเล่น สามสองสามสอง ใช่ไหม เจ็ดตัวข้างบนอะ มัน มันต้องใช้ที่ถึงห้าช่อง พูดง่ายๆคือมันจะว่างแค่สอง มันจะว่างแค่สองนะฮะ คือมันใช้สี่ช่อง มันใช้สี่ช่อง มันจะว่างสาม แต่ผมไม่ได้เลือกซึบาสะไง คือผมไม่มี ดี ซี ซึบาสะ และผมเลือกซีดานมาแทนนะฮะ นี่นะฮะ อีกตัวหนึ่งที่ควรใส่เข้าไปนะครับ ก็คือราดุงก้านะครับ ราดุงก้าเป็นขับสีฟ้านะฮะ นี่นะครับ ก็ราดุงก้านะครับ ลบแค่สี่นะครับ แต่ถ้าเกิด เป็นต่างชาติ ได้เป็นสโมสรจะลบถึง ห้าจุดห้า คือไปกับ เจ็ดจุดห้า เหมือนกันนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับ ของตัวละครที่ผ่านมา ตู้เจลีกสองตัวครับ มิสกิกับฮายาโตะนะฮะ น้องอ้อยนะครับ น้องอ้อยนี่ผมบอกเลยชิ่งไม่ได้นะฮะ แต่ให้ใส่ท่ายิงไกลนะครับ เน้นยิงไกลเบิร์นพลังแทนนะฮะ ไอ้ท่ายิงไกลแรง สี่ร้อยห้าสิบห้า แล้วแหละ ก็คือก็ต้องยอมเสียสละกันบ้างเนาะ เพื่อเอาซีดานลง เพราะซีดานมันเป็น playmaker ที่แบบ โอ พี มากๆนะ โอ พี มากๆ มาครับ ต่อมามาดูอีกหกฮอลแลนด์นะครับ สำหรับฮอลแลนด์อีกหกตัวแน่นอนว่าตัวแรกต้องเป็นไคเทอร์ ไคเซอร์นะฮะ ก็คือหกตัวของมันเลยครับ ไคเซอร์ โยฮาน โยวานนะครับ โยวาน ไคเซอร์กับโยวานนะครับ สองกองหน้านะฮะ ต่อมาก็คือ Brian คัฟฟอร์ดครับ Brian คัฟฟอร์ดนะครับ ให้ใช้ตัวนี้นะฮะ เอ่อ เพราะว่าอันนี้ผมพูดถึง เอ่อ เพิ่งเริ่มเล่นตอน ดี ซี ถ้าใครมีตัวดีมก็ใส่ตัวดีมนะฮะ ดิกครับ ดิก ดิก รืดครับ นี่ก็เป็น playmaker เหมือนกันนะฮะ และสุดท้ายครับ โกครับ โดมันนะฮะ เรียบร้อยครับ จะเป็น buff ขับสโมสรนะฮะ เห็นไหมฮะ ว่าจะเห็นบอลนะ เห็นไหม ถ้าไม่เห็นแล้วผมขยับหน่อยนะฮะ จะได้ดูนะครับว่าบอลมันได้เท่าไหร่เนาะ โอเค แบบนี้น่าจะเห็นนะฮะ นี่นะครับ บอลสามสิบสี่ครับ ลบยี่สิบหกจุดห้า ก็คือไปกับ หกสิบจุดห้า มีโล่ หกจุดห้า ก็คือถ้าเจอ debuff ด้วยกัน ก็คือไป หกสิบหก หกสิบเจ็ด นะฮะ แต่ว่ามันมีข้อดีครับ ก็คือมันบวกฮอลแลนด์นะฮะ อีก สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง และลบขาดสโมสรอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น สามสิบหก ลบยี่สิบแปด แล้วครับ ประมาณ หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็โล่ก็ประมาณ เจ็ดสิบจุดห้า นะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ อันนี้น่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับ ตู้ที่ ตู้ที่มีในขณะนี้นะฮะ ตู้ที่มีในขณะนี้ คุณสามารถใส่ซึบาสะ เอ่อ เอส ดี เอฟ ได้ ไอ ดี ซี ได้นะฮะ แต่ว่ามันมีปัญหาไง คือสมมติว่าคุณใส่ซึบาสะ เอส ดี ซี ใช่ไหม คุณต้องเปลี่ยนกับซีดานเท่านั้นนะฮะ และซีดานต้องเป็นขับสโมคือซีดานมันเป็นขับสโมสรสีฟ้า มันเป็นแกนหลักของ buff สโมสรนะฮะ buff สโมสรสีฟ้าห้าตัวไง ถ้าคุณใส่ซึบาสะ ดี ซี เนี่ย มันจัดไม่ได้ มันจัดไม่ได้ จะไปเอากองหลังออกแทนอิกาวะก็ไม่ได้อีก เพราะเอากองหลังมันมีแค่สามตัวนะฮะ สามตัวครับ สามตัว แล้วก็ ดี เอ็ม สอง ดี เอ็ม สาม แล้วก็กองหน้าสองเนาะ คือมันถอดไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นไปกับที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นตอนตู้ J League และก็ ดี ซี นะฮะ อันนี้คือที่ผมจะจัดนะครับ เอ่อ copy ได้ครับ ไม่มีปัญหาหรอก <laughs> มันไม่ใช่อะไรที่เลิศหรูขนาดนั้น แต่ว่าไปกับขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับแค่ตู้สองช่วงนะฮะ ทำไมถึงยังใส่อ้อย เออ เอาจริงๆอ่ะ อ้อยมันไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่อ้อยอ่ะมันก็เก่งนะ มันมีเนี่ย ผมมีท่ายิงไกลนะเห็นไหม ท่ายิงไกล มันยืน burn stamina ก็ได้นะ สมมติเราเล่นผ่านแผนการเล่นเนาะ ตอนนี้มันจะมีแผน เอ่อ สามสองสามสองนะฮะ สโมสร attack ครับ จัดอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจัดในนี้ให้ดูเป็นภาพนะฮะ เดลแลนนะฮะ Brian ครับ ฟอร์ดครับ แอนตรงนี้นะฮะ buff ทีมอย่าเพิ่งไปสนใจนะฮะ มันหลุดอยู่แล้ว ซีดามายืนตรงนี้นะฮะ ซ้ายครับ Brian อยู่ตรงกลางนะครับ โยวานอยู่ข้างบนครับ รืดนะฮะ รืดเป็นสีแดงนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ เอ่อ อยู่ตรง ดี เอ็ม นะครับ แล้วก็มิสกินะครับ มิสกิก็จำเป็นนะฮะ เราเล่น buff ทีมขับสโมสรห้าตัวสีฟ้าเนาะ ต่อมาครับก็คือพี่ดิกนะฮะ พี่ดิกเป็นสีเขียวนะฮะ อยู่ตรงนี้ครับ auto ตัด auto block เหมือนกัน พี่ดิกเนาะ ก็จะตามนี้นะฮะ แล้วก็จะมีพี่โดแมนนะฮะ โดแมนเป็นสีเขียวครับ ก็ตามนี้นะฮะ ขับสโมสรห้าตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมฮะ เอ่อ ไบอันเดี๋ยวมันเป็นสโมสรสีฟ้านะ ในตู้ ก็จัดตามนี้ได้นะครับ ก็พอดีเลยครับ fix ไม่ได้เลย ซึ่งแน่นอนว่า ไอที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวล ไอ ดี หลักของคุณนะไม่จำเป็นต้องไปโยกขนาดนั้นนะ คือ ไอ ดี หลักของผม ผมย้ำอีกทีผมก็กดได้ แต่ผมเกรงใจฮิเดะ <laughs> ฮิเดะทาโมเสือ มันเหลือแค่สิบเจ็ดเม็ด แล้วก็จะรอตู้ดีมก่อน เพราะฉะนั้นแก้เซียนในตู้นี้แล้วกันครับ ไฮบริดกลายเป็นไฮบริดไปเรียบร้อยนะฮะ แล้วเราจะเล่น debuff เพียวนะฮะ แต่ก็ไฮบริดไปแหละ ไอ ดี รองก็โยกไปโยกมาเนาะ แค่ไม่จัดทีมตาม ไอ ดี หลักก็พอแล้ว ไม่เล่นซ้ำกันก็พอแล้วนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ก็มาแจ้งข่าวนะฮะ มาวิเคราะห์นิดหน่อยเกี่ยวกับซึบาสะกล่องนะฮะ แล้วก็ตัวฮอลแลนด์นะครับ ที่ผมกำลังจะปั้นมาเล่นกับทุกคนนะครับ แน่นอนว่าต้องรอตู้นะฮะ วันที่ ยี่สิบห้า และพูดถึงขนาดนี้วันที่ ยี่สิบห้า พรุ่งนี้นะฮะ เจอกันครับ ไอ ดี นี้ฮะ ไก่ดีบัฟ ส่วน ไอ ดี หลักผมอยากได้โดแมนอย่างมากนะฮะ ผมอาจจะกด สามสิบ ดีมบอลก่อนเพื่อดึงโดแมนมานะฮะ ถ้ามันไม่มาผมก็จะรอดูตู้ดรีมนะครับ ถ้าตู้ดรีมน่าสนใจผมก็จะไปตู้ดรีมนะครับ เผื่อมันออกวากาไง โอเคครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหรือไลฟ์ถัดไปครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ สวัสดีครับ